สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alien Workshop Mystery ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกความลับของจักรวาลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังม่านแห่งเวลา วันนี้ผม นักวิทยาศาสตร์ผู้เฒ่าที่ทุ่มเททั้งชีวิตให้กับการค้นหาคำตอบนอกโลก จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวที่เคยถูกปิดผนึกไว้ในความมืดมิด เรื่องราวของรหัสลับออสโล ที่ไม่ได้เป็นเพียงการค้นพบทางโบราณคดีแต่เป็นคำเตือนจากอนาคตที่กำลังจะมาถึง หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวการค้นพบวัตถุโบราณ ที่แปลกประหลาดในธารน้ำแข็งแห่งหนึ่ง ใกล้กับกรุงออสโล ประเทศนอร์เวย์ แต่นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของจิ๊กซอว์ที่ถูกเปิดเผย ความจริงที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น คือวัตถุที่พบไม่ได้มาจากยุคสมัยใดที่เราเคยรู้จัก และมันได้นำพาชีวิตของนักวิทยาศาสตร์อย่างผมไปสู่เส้นทางที่คาดไม่ถึงในฐานะนักวิทยาศาสตร์ ผมเชื่อมั่นในเหตุผลและหลักฐานที่จับต้องได้มาโดยตลอด แต่การค้นพบครั้งนี้ทำให้ทุกสิ่งที่ผมเคยเชื่อมั่นต้องสั่นคลอน วัตถุที่พบเป็นก้อนผลึกใส คล้ายน้ำแข็ง แต่กลับเรืองแสงได้ด้วยพลังงานบางอย่างที่ไม่มีที่มา ผมสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากมัน ไม่ใช่ควรน้ำเย็นจากน้ำแข็ง แต่เป็นความว่างเปล่าที่ไม่มีชีวิตชีวา หลังจากนำผลึกปริศนากลับมาที่ห้องทดลอง ผมก็เริ่มการวิเคราะห์ทันที ทุกการทดสอบทางฟิสิกส์และเคมีไม่สามารถระบุองค์ประกอบของมันได้เลย มันไม่ใช่วัตถุจากโลก และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น เมื่อผมนำมันไปวางบนแท่นวิเคราะห์ที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษ รอยแกะสลักบนผลึกก็เริ่มเปล่งแสงออกมาอย่างรุนแรง และฉายภาพแผนที่ดวงดาวที่ไม่ก้มตาออกมาผ่าน ภาพที่ปรากฏคือกลุ่มดาวที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ในแผนที่ดาราศาสตร์ใด ๆ ของมนุษย์เลย มันไม่ใช่แค่ภาพนิ่ง แต่เป็นภาพที่เคลื่อนไหวได้ แสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนที่ของกลุ่มดาวที่สอดคล้องกับจังหวะของเสียงประหลาดที่ดังออกมาจากผลึก ผมพยายามถอดรหัสรูปแบบการเคลื่อนไหวนี้อยู่นานหลายเดือน จนเกือบจะยอมแพ้แล้ว แต่ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ที่ยอมไหว้กับผมมากมายยึดมั่นในหลักการ ผมไม่ยอมปล่อยให้ความล้มเหลวเข้ามาบั่นทอนจิตใจ ผมเริ่มมองหาความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ประหลาดต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต และนั่นทำให้ผมได้พบกับบันทึกโบราณของชนเผ่าพื้นเมืองในทวีปอเมริกาใต้ ที่กล่าวถึงการมาเยือนของกลุ่มดาวผู้ให้แสงสว่าง บันทึกนั้นมีอายุหลายพันปี และอธิบายถึงเหตุการณ์ที่ท้องฟ้าจะปรากฏภาพกลุ่มดาวที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และเมื่อนั้นผู้สร้างจะกลับมาเพื่อชำระล้างโลก แต่ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่า คือบันทึกนั้นมีภาพวาดคล้ายกับสัญลักษณ์บนผลึกที่ผมค้นพบ ผมไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องราวในตำนานโบราณจะมีความเชื่อมโยงกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ผมกำลังวิเคราะห์อยู่ ผมเริ่มรวบรวมข้อมูลจากทั่วโลก ทั้งจากบันทึกของชนเผ่าต่างๆ หลักฐานทางโบราณคดีที่ยังไม่มีคำตอบ รวมถึงการรายงานการพบเห็น UFO ที่ถูกปกปิดไว้ ผมพบว่ามีหลักฐานหลายชิ้นที่ชี้ให้เห็นว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนโลกมานานแล้ว แต่พวกเขาไม่ได้มาเพื่อรุกราน แต่เหมือนจะมาเพื่อเฝ้ามองดูการพัฒนาของอารยธรรมมนุษย์ และเตรียมพร้อมสำหรับการกลับมาในวันที่เหมาะสมที่สุด เส้นทางแห่งการค้นคว้าได้พาผมเดินทางไปทั่วโลกเพื่อตามหาเบาะแสเพิ่มเติม ผมเดินทางไปที่ทะเลทรายนาสกะในประเทศเปรู เพื่อสำรวจเส้นวาดปริศนาที่รู้จักกันในชื่อนาสกะลาย ซึ่งหลายคนเชื่อว่าสร้างขึ้นโดยมนุษย์ต่างดาว ที่นั่นผมใช้เครื่องมือพิเศษที่ผมสร้างขึ้นมาเอง เพื่อสแกนพลังงานที่ยังคงหลงเหลืออยู่จากลายเส้นเหล่านี้ และสิ่งที่มาผมพบนั้นทำให้ผมตกตะลึงจนแทบหยุดหายใจ มันไม่ใช่แค่ภาพวาดธรรมดา แต่เป็นโครงสร้างทางพลังงานที่สั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่ที่สอดคล้องกับสัญญาณที่ผมได้รับจากผลึกในออสโล คลื่นความถี่นี้ไม่ได้เป็นเพียงเสียง แต่มันคือภาษา มันเป็นภาษาที่ไม่มีคำพูด เป็นการสื่อสารโดยตรงผ่านความรู้สึกและภาพลักษณ์ ผมรู้สึกเหมือนกำลังเชื่อมต่อกัน บอกใครบางคนจากอีกฟากหนึ่งของจักรวาล ผมใช้เวลาหลายวันในความเงียบสงบของทะเลทราย พยายามทำความเข้าใจ ภาษาที่ไม่ใช่ภาษาของมนุษย์ และสิ่งที่ผมได้รับรู้คือความกลัวและความสิ้นหวังที่รุนแรงเหลือเกิน มันไม่ใช่ความรู้สึกจากสิ่งมีชีวิตใด ๆ บนโลก แต่มันคือความได้ความรู้สึกเหล่านี้ทำให้ผมคิดว่าผู้สร้างสัญลักษณ์เหล่านี้ไม่ได้เป็นผู้ทรงอำนาจอย่างที่ตำนานกล่าวอ้าง แต่พวกเขาอาจจะเป็นผู้ที่กำลังหนีจากอะไรบางอย่าง หรือกำลังส่งสัญญาณเตือนภัยบางอย่างมาถึงเรา ความรู้สึกนี้ทำให้ผมต้องหวนกลับมาทบทวนคำทำนายที่ผมเคยค้นพบอีกครั้ง เพราะคำทำนายที่กล่าวถึงผู้สร้างไม่ใช่การกลับมาเพื่อสร้างโลกใหม่ แต่เป็นการกลับมาเพื่อซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นไว้ การเดินทางของผมเริ่มมีความหมายที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ผมไม่ได้กำลังตามหาผู้สร้าง แต่ผมกำลังตามหาผู้หลบหนี และความจริงที่พวกเขาพยายามจะปกปิดไว้จากสายตาของจักรวาล หลังจากตามรอยปริศนาจากบนบก ผมก็ดำดิ่งลงสู่ก้นมหาสมุทรแปซิฟิกที่ห่างไกลจากผู้คน เพื่อตามหาสิ่งปลูกสร้างใต้ทะเลลึกที่มีรายงานจากนักสำรวจหลายคนว่าไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ การเดินทางใต้น้ำครั้งนี้เป็นไปอย่างยากลำบาก กระแสน้ำที่เชี่ยวกรากและแรงดันมหาศาลทำให้การสำรวจเป็นไปอย่างช้าๆ แต่เมื่อยานสำรวจของผมไปถึงจุดหมายที่ระบุไว้ ในแผนนี้ผมก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่อยู่ตรงหน้า สิ่งปลูกสร้างขนาดมหึมาที่จมอยู่ก้นมหาสมุทรนั้น มีรูปทรงเรขาคณิตที่สมบูรณ์แบบเกินกว่าจะเป็นผลงานของธรรมชาติ ผนังของมันสร้างจากวัสดุที่ไม่รู้จัก มีลักษณะคล้ายแก้ว แต่แข็งแกร่งกว่าเพชรหลายเท่า ผมส่งยานสำรวจ ROV เข้าไปสำรวจภายในโครงสร้าง และพบว่าภายในนั้นมีระบบอุโมงค์ที่ซับซ้อนวาวกับเข้าวงเต็ดที่ไร้ที่สิ้นสุด และที่น่าประหลาดใจที่สุด คือมีแสงสว่างสีเขียวอ่อนๆ ที่กำลังกระพริบอยู่เป็นจังหวะ และเมื่อผมเทียบคลื่นความถี่ของแสงนี้กับสัญญาณจากผลึกในออสโล มันกลับสอดคล้องกันอย่างน่าเหลือเชื่อ ผมเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวในใจ สิ่งปลูกสร้างใต้น้ำนี้อาจจะเป็นยานอวกาศหรือสถานีวิจัยที่ถูกทิ้งร้างไว้ตั้งแต่สมัยที่สุดผมนำยานสำรวจเข้าใกล้แสงที่กระพริบนั้น และมันก็พาผมไปถึงห้องขนาดใหญ่ที่ใจกลางสิ่งปลูกสร้างที่นั่น ผมพบกับแท่นหินขนาดใหญ่ที่มีรูปทรงเหมือนกับผลึกที่ผมค้นพบในออสโล และเมื่อผมแตะผลึกนั้น สัญญาณก็แรงขึ้นทันที และภาพความทรงจำบางอย่างก็ฉายเข้ามาในหัวผมอย่างรวดเร็ว ผมเห็นภาพของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ที่กำลังพยายามหาหลบหนีจากอะไรบางอย่าง ภาพที่ผมเห็นนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และมันทำให้ผมเริ่มเข้าใจว่า เรื่องราวที่ผมกำลังตามหานั้น อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของความยิ่งใหญ่ แต่เป็นเรื่องของความโศกเศร้า และความพ่ายแพ้ของอารยธรรมที่สูงส่งกว่าเรามาก การเดินทางของผมพาผมย้อนกลับไปสู่สถานที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้น นั่นคือห้องทดลองของผมเอง แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้กลับเพียงเพื่อวิเคราะห์ผลึก ผมกลับพร้อมกับข้อมูลมหาศาลที่รวบรวมได้จากทั่วโลก ทั้งจากนาสกาไลน์และสิ่งปลูกสร้างใต้ทะเลลึก ผมใช้เวลาหลายวันในการประมวลผลข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้รับ และสิ่งที่ปรากฏออกมานั้น เป็นภาพที่ผมได้รับซับซ้อนและน่ากลัวกว่าที่ผมคิดไว้มาก ผมพบว่าสิ่งที่ผมกำลังตามหาไม่ใช่คำทำนายโบราณ แต่เป็นบันทึกของอารยธรรมต่างดาว ที่เคยมาเยือนโลกเมื่อหลายพันปีก่อน บันทึกนี้เล่าเรื่องราวความล้มเหลวของพวกเขาในการต่อสู้กับผู้ล่าที่มาจากอีกมิติหนึ่ง บันทึกนั้นเล่าถึงการสร้างผลึกเพื่อเก็บข้อมูลทั้งหมดของพวกเขาไว้ และกระจายออกไปทั่วโลก เพื่อเป็นสัญญาณเตือนภัยสำหรับอารยธรรมอื่นที่อาจจะพบเจอพวกเขาในอนาคต ผมรู้สึกถึงความเจ็บปวดและความสิ้นหวังที่พวกเขาส่งผ่านมาถึงผม ความพยายามที่จะส่งคำเตือนสุดท้าย ก่อนที่พวกเขาจะสูญสิ้นไปจากจักรวาล ผมเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับพวกเขาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ผมรู้สึกถึงความล้มเหลวของผมเองในฐานะนักวิทยาศาสตร์ เคยหมกมุ่นอยู่กับการวิจัยจนละเลยคนรอบข้าง ละเลยความรู้สึกของตัวเองผมเห็นตัวเองเป็นเงาสะท้อนของพวกเขาที่พยายามจะต่อสู้กับอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง แต่ก็ล้มเหลวไปในที่สุด ความจริงที่น่ากลัวที่สุดคือผู้ล่าที่พวกเขาพยายามหลบหนีก็คือสิ่งที่พวกเราเรียกกันว่าความว่างเปล่า มันเป็นพลังงานที่มองไม่เห็น แต่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนเส้นทางของมัน บันทึกนั้นกล่าวว่าผู้ล่าจะต่อนามรอยพวกเขามาถึงโลก และเราคือเป้าหมายต่อไป ผมในฐานะนักวิทยาศาสตร์ที่เคยเชื่อมั่นในเหตุผล ผมเริ่มสั่นคลอน ผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับข้อมูลนี้ จะบอกใครได้ จะมีใครเชื่อผมบ้าง หรือผมควรจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไปตลอดกาลเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนก หลังจากใช้เวลาครุ่นคิดอย่างหนัก ผมก็ตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้ ผมไม่สามารถเก็บความลับนี้ไว้คนเดียวได้ และผมเชื่อว่าในฐานะมนุษย์ เรามีศักยภาพที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายนี้ได้ ผมตัดสินใจสร้างเครื่องมือสื่อสารที่ใช้คลื่นความถี่เดียวกับผลึกในออสโล เพื่อพยายามส่งสัญญาณออกไปสู่จักรวาล และหาทางติดต่อกับอารยธรรมอื่นที่อาจจะรอด ชีวิตจากผู้ล่า และด้วยความช่วยเหลือจากนักวิจัยอิสระที่ผมเคยรู้จัก ผมก็สามารถสร้างจานดาวเทียมขนาดใหญ่บนยอดเขาที่ห่างไกลผู้คนในนอร์เวย์ได้สำเร็จ การสร้างจานดาวเทียมครั้งนี้เป็นการใดครั้งใหญ่ในชีวิตของผม ผมทุ่มเงินทั้งหมดที่ผมมี และทุ่มเทเวลาทั้งหมดที่ผมเหลืออยู่เพื่อโครงการนี้ ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระในสายตาของคนทั่วไป แต่ผมไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว ผมรู้ว่าการทำวิจัยอย่างโดดเดี่ยวของผมในอดีตนั้นทำให้ผมมองข้ามความสัมพันธ์ที่สำคัญไปมากมาย และในวันนี้ผมจะไม่ทำผิดพลาดซ้ำสอง ผมตัดสินใจที่จะใช้ความรู้ความสามารถของผม เพื่อเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกัน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่อาจจะมาถึงเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มอมเปิดเครื่องส่งสัญญาณ ข้อความที่ผมส่งไปไม่ได้เป็นเพียงแค่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ แต่เป็นข้อความแห่งความหวัง ข้อความที่กล่าวถึงความมุ่งมั่นของมนุษย์ที่จะไม่ยอมแพ้ ข้อความที่บอกว่าเราพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตเพื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า ผมรู้ดีว่าโอกาสที่จะมีความรับสัญญาณนี้ได้นั้นน้อยมาก แต่มันก็เป็นความหวังสุดท้ายที่ผมมี และในฐานะนักวิทยาศาสตร์ ผมได้ทำในสิ่งที่ผมเชื่อว่าถูกต้องที่สุดแล้ว ทันทีที่ผมส่งสัญญาณออกไป การเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ระบบคอมพิวเตอร์ของผมเริ่มรับข้อมูลจากแหล่งที่ไม่รู้จัก ข้อมูลที่ไหลเข้ามานั้นเป็นภาพ เสียงและข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ที่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อน มันเป็นข้อมูลจากอารยธรรมที่ตอบรับสัญญาณของผม พวกเขาส่งข้อมูลเกี่ยวกับผู้ล่าที่ละเอียดกว่าที่ผมเคยได้รับจากบันทึกในออสโล ข้อมูลนั้นบอกว่า ผู้ล่าไม่ได้เป็นเพียงพลังงานที่ทำลายล้าง แต่เป็นจิตสำนึกที่ไร้รูปร่าง มันคือความว่างเปล่าที่ดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพบเจอ และวิธีเดียวที่จะต่อสู้กับมันได้ คือการสร้างความสั่นสะเทือนทางจิตที่แข็งแกร่งกว่ามัน การรับข้อมูลครั้งนี้ทำให้ผมรู้ว่า ผมไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว และการตัดสินใจที่จะเผยแพร่ความจริงก็ไม่ใช่เรื่องผิดพลาดอีกต่อไป ผมเริ่มแบ่งปันข้อมูลที่ผมได้รับไปยังนักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกที่ผมเชื่อใจ ซึ่งพวกเขาตอบรับอย่างรวดเร็ว และพร้อมที่จะร่วมมือกับผมในการหาวิธีแก้ปัญหา ผมรู้สึกถึงความหวังที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจของผม ความหวังที่จะร่วมมือกับมนุษย์คนอื่น ๆ เพื่อเผชิญหน้ากับวิกฤตที่ยิ่งใหญ่อยู่นั้น จู่ๆหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็เปลี่ยนเป็นภาพถ่ายสดจากอวกาศ ภาพนั้นแสดงให้เห็นถึงเมฆสีดำทะมึนขนาดมหึมากำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ระบบสุริยะของเรา มันเป็นภาพที่ดูเหมือนภาพจากหนังไซไฟ แต่ผมรู้ดีว่านั่นคือผู้ล่าที่กำลังเดินทางมาถึง และเรามีเวลาเหลืออยู่น้อยเต็มที เมื่อโลกเริ่มรับรู้ถึงภัยคุกคามที่กำลังจะมาถึง ทุกคนก็เริ่มร่วมมือกันอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเริ่มทำงานร่วมกันเพื่อถอดรหัสข้อมูลจากอารยธรรมต่างดาวที่ส่งมาให้เรา ศิลปินและนักดนตรี เริ่มสร้างสรรค์ผลงานที่ใช้คลื่นความถี่พิเศษ ที่สามารถสร้างความสั่นสะเทือนทางจิตที่แข็งแกร่งได้ และผู้คนจากทุกศาสนา ความเชื่อก็มารวมตัวกันเพื่อสร้างความหวังและพลังใจให้กับโลก ผมในฐานะนักวิทยาศาสตร์ที่เคยโดดเดี่ยวในการทำงานวิจัย ก็รู้สึกถึงความอบอุ่นที่ล้นทะลักเข้ามาในหัวใจ ผมได้เห็นความยิ่งใหญ่ของมนุษย์ที่ไม่ใช่ในเรื่องของเทคโนโลยี แต่ในเรื่องของจิตใจและการร่วมมือกัน ความรู้สึกผิดที่ผมเคยละเลยคนรอบข้างในอดีต เริ่มจางหายไป และแท้ณที่ด้วยความภูมิใจที่ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของการรวมพลังครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ ทุกคนรู้ว่าสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ได้เป็นการต่อสู้ด้วยอาวุธ แต่เป็นการต่อสู้ด้วยจิตใจและความหวัง และในวันนั้นเราทุกคนในฐานะมนุษย์ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า เราสามารถก้าวข้ามความขัดแย้ง และมารวมตัวกันเพื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ ผมเองก็เริ่มฝึกสมาธิและฝึกการรับรู้พลังงานมากขึ้นเพื่อที่จะสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความสั่นสะเทือนที่จะใช้ต่อสู้กับผู้ล่าได้ ผมในฐานะนักวิทยาศาสตร์ที่เคยเชื่อมั่นในหลักการเพียงอย่างเดียว ก็เริ่มเปิดใจรับความจริงที่ว่าโลกนี้ไม่ได้มีเพียงแค่สิ่งที่พิสูจน์ได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังมีเรื่องของพลังงานและจิตวิญญาณ ที่สามารถเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดได้ และเมื่อเมฆสีดำที่เรียกว่าผู้ล่าเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้โลกมากยิ่งขึ้น เราทุกคนก็พร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับมันอย่างไม่หวาดหวั่น และในที่สุด วันที่เมฆสีดำทะมึนของผู้ล่าเดินทางมาถึงระบบสุริยะของเรา ก็เป็นวันที่มนุษย์ทั้งโลกได้รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว เราทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ต่างก็รวมใจกัน ส่งคลื่นความหวัง และคลื่นพลังงานออกไปจากจิตใจของเราเอง และเมื่อคลื่นพลังงานจากทุกๆคนมารวมกัน มันก็สร้างเป็นเกราะป้องกันที่เป็นแสงสว่างสีรุ้ง ขนาดมหึมาปกคลุมดาวโลกของเราเอาไว้ แสงนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่แสงที่สวยงาม แต่มันคือการแสดงออกถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ นั่นคือพลังแห่งความหวัง และเมื่อผู้ล่าพุ่งเข้าใส่โลกของเรา มันก็ไม่สามารถที่จะทะลุผ่านเกราะป้องกันนี้ไปได้ พลังงานที่มืดมิดและไร้จิตสำนึกของมัน ถูกหักล้างด้วยพลังงานแห่งความหวังที่เปี่ยมไปด้วยจิตสำนึกตรงของเราเอง ผู้ล่าไม่ได้ถูกทำลาย แต่ถูกผลักดันออกไปจากระบบสุริยะของเราอย่างช้าๆ มันเป็นชัยชนะที่ไม่ได้มาจากการทำลายล้าง แต่เป็นการปกป้องและการยืนยันถึงความแข็งแกร่งของจิตใจมนุษย์ ผมมองดูภาพนั้นจากศูนย์ควบคุมของผม ด้วยความรู้สึกที่เปี่ยมล้นไปด้วยน้ำตาแห่งความสุข ผมรู้ว่าการค้นพบผลึกในออสโลไม่ได้เป็นเพียงการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ จากนักวิทยาศาสตร์ที่โดดเดี่ยว ผมได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมมนุษย์ที่แข็งแกร่งขึ้น และผมรู้ดีว่า จากนี้ไป เราจะไม่มีเผชิญหน้ากับสิ่งใด ๆ เพียงลำพังอีกต่อไป ความจริงที่ผมได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็คืออารยธรรมที่สูงส่ง ไม่ได้วัดกันที่เทคโนโลยีหรือความรู้ แต่คือการที่พวกเขาเรียนรู้ที่จะเอาชนะความกลัวและความโดดเดี่ยว และรวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้ต่างหาก คำทำนายจากผลึกในออสโลที่เคยทำให้ผมหวาดกลัวนั้น ไม่ใช่คำทำนายที่กล่าวถึงการมาถึงของจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนยนรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ ในที่สุดผมก็ได้เข้าใจถึงความหมายของการเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง และการที่ผมตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมด ไม่ใช่การทำเพื่อชื่อเสียงหรือเกียรติยศ แต่เป็นการทำเพื่อความรักที่ผมมีต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคน และความรักนั้นเองที่เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด ที่สามารถเอาชนะความมืดมิดใดๆได้ การค้นพบ รหัสลับออสโลทำให้ผมกลายเป็นคนที่สมบูรณ์ขึ้น ผมได้เรียนรู้ที่จะเปิดใจรับผู้อื่นมากขึ้น และการเปิดใจนี้ทำให้ผมได้ค้นพบคำตอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม นั่นคือเราทุกคนไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในจักรวาลนี้ เราเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเองเสมอ และผมเชื่อว่าการเดินทางของมนุษย์จะยังคงดำเนินต่อไป และเราจะพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าด้วย ความหวังและพลังใจที่แข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นมา และถ้าคุณอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางไปกับเราอีกครั้ง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Alien Workshop Mystery ของเราด้วยนะครับ และถ้าคุณมีความเห็นหรือข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะมาอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ด้วยต่อไว้เองครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ